สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ entertainment ให้คุณ เราก็กลับมาเจอกันใน Random นะคะ กับคอนเทนต์ความเป็นคุณส่งผลให้เขากลัวและกังวลเรื่องอะไร ก็น่ารักดีออกไม่เห็นน่ากลัวเลย วันนี้หยิบยกเอา Strength ก็คือมีความน่าเกรงขาม น่ากลัวหรือน่ากังวลนั่นน่ะสิเนาะและวันนี้หยิบยกเอาไพ่สำหรับนี้จริงๆใครไม่ชอบแต่เราชอบนะ ต้องขอโทษขออภัยมาหวานชอบอะไรที่เป็นไทยวันนี้วันดีวันพิเศษนะจึงอยากหยิบยกเอาไพ่สำหรับนี้ ก็เปิดบ่อยพอสมควรนะ เป็น random ไม่มีกองไพ่ให้เลือกพลังงานน้อยลงตัวเลือกน้อยลงอาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้ รับเอาแต่ส่วนดีเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก่อนอื่นขออนุญาตครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทวยเทพทุกพระองค์ ที่ปกปักรักษาท่านขออนุญาตหยิบไพ่แทนคุณเนาะเป็นการสุ่มเท่านั้นค่ะขอให้ไพ่นี้เชื่อมโยงกับทุกท่านผู้มาเห็น ผู้มาสนับสนุนไม่ส่วนใดก็ส่วนหนึ่งนะ มาไปดูกันดีกว่า ขอดู energy ของคุณแปดดาบอะคุณเป็นอะไรเจ็ดถ้วยหนึ่งถ้วย เด็กถือดาบและ judgment ใต้สำรับเป็นห้าถ้วย โอเค energy ของคุณวันนี้คุณ คุณอึดอัด คุณบอกว่า เอาจริงๆเลยนะ มีมิถุนตุลกุมกรกฎพิจิกมีนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรอยู่นี่คือไพ่ของคุณ อืม อนาคตเหรอห้าถ้วย อืม พูดตรงๆเลยนะไพ่ไม่หลอกหมอไม่อวย energy บอกว่า เนื่องจากคุณเป็นคนเอาแต่ใจเนาะหน้าแดงคุณโมโห คุณโกรธเคืองใครวันนี้ ไฟได้ก็ไฟนะ จะเอายังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้จะมาอึดอัดแบบนี้ไม่ได้นะ ไอ้ฉันนั้นก็สวยหล่อมากเออสวยมากและหล่อมาก ไอ้เราก็แบบ มีมีมี choice มีตัวเลือกมีเสน่ห์มีผู้คนมาหามีคนมากดบัตรคิว ยาวไปถึงปูนนะคะ และทีนี้ไอ้คนในใจนี่ก็มีหนึ่งเดียวนี่แหละ อาจจะเป็นคนเก่าๆที่ยังคิดถึงอยู่ ไม่พูดไม่บอกไม่หึงไม่อือจะเอายังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้อึดอัดกับความสัมพันธ์กับคนเก่าๆที่คุณรอคอย คุณก็รอเขาเธอเมื่อไหร่จะเอายังไงเนี่ย เมื่อไหร่จะมา ถ้าไม่มาฉันจะให้คนอื่นแล้วนะ คนที่ไม่กดบัตรคิวแล้วไม่รอคิว ไปกินข้าวไปดูหนังไปฟังเพลงไปทำอะไรที่ตามอำเภอใจ ก็ไม่รู้สินะมันถึงคิวคนอื่นมันหมดเวลาแล้วจ้ะอ่าทำไมต้องเหวี่ยงขนาดนั้นก็เด็กดาบดูท่าซะก่อนยกขาแต่ไม่ได้ยกไปข้างหลังยกมาข้างหน้าพร้อมไฟนะจ๊ะอ่าเอาสินี่คือ energy ของคุณคือถามว่าคุณรักเขาไหมรักแต่คุณรอด้วยความนิ่งเงียบคุณไม่ไหวแล้วนะคุณจะปล่อยคิวและจะข้ามและก็ถือซะว่าโมฆะแล้วก็มากดคิวใหม่แล้วกันนะช่วยไม่ได้ก็คุณมันสวยมากมันเลิศมากคุณบอกพอละเหอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่รอแล้วนะแต่คุณก็ยังคิดถึงเนาะยังชำเลืองจ้ะ นี่คือ energy ของคุณทีนี้มาดูเขา ขอดูเขาหน่อยสิ เขาเป็นอย่างไรวันนี้ คนคนนี้ที่อยู่ในใจของคุณ เขารักคุณเขาเป็นคนรักเก่าที่คุณเหวี่ยงวีนอยู่นี่แหละ อ่าแล้วถามว่าเขาคิดยังไงเขาก็ยังรักคุณเขาไม่ได้ปล่อยมือไปไหนเขาเอ็นดูคุณคุณยิ่งโกรธคุณยิ่งเหวี่ยงยิ่งวีนมันยิ่งน่ารักหน้ามันตะมุตะมิหน้าหยิกอะฮะหน้าหยอกคุณเขาชอบแกล้งคุณ เขารักคุณค่ะเขาเห็นคุณเอ่อโมโห แล้วเขาขำเขาไม่ใช่หัวเราะเยาะแต่เขาเอ็นดูเออเขารักคุณค่ะ นะดูสิ เขาอยากแกล้งคุณเขารักหรอกจึงหยอกเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ นะเขาจะพาคุณไปขี่ม้าสามศอกอะไรเงี้ย <laughs> พาไปเล่นขายของพาไปลอยกระทงไม่ต้องโกรธไม่ต้องเคืองแต่ช้าแต่นะจ๊ะคนคนนี้เป็นใครได้บ้างเมษสิงห์ธนูกรกฎพิจิกมีนพฤษภกันมังกรค่ะวันนี้เขาอยู่ไกลแต่เขาจะเดินทางมาหาคุณนี่มีเขารักคุณจริงๆเขารักคุณมากวันนี้ก็รักพรุ่งนี้ก็รักเขามองไปที่ทางถนนข้ามภูเขา ไม่ว่าจะภูเขากี่ลูกไม่ว่าจะหน้าผาภูเขาสูงชันหรือไม่จะร้อนจะแดดจะอะไรเขาจะรักคุณเขารักคุณจริงๆเขาจะไม่ยอมปล่อยมือหรือถ้าคุณโกรธคุณเหวี่ยงคุณวีนคุณให้บัตรคิวเขาก็ไม่ถือสาเพราะเขาคิดว่าคนอื่นมันไม่เข้าตาคุณหรอกค่ะอ่าเขาจะเดินทางมาหาคุณเร็วๆนี้จ้ะเออ มาดู ในความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยเขากลัวอะไรและกังวลอะไรที่สุดในวันนี้ อือฮึคนคนนี้เป็นคนยังไงเป็นคนน่ารักเป็นคนที่คุณรักนั่นแหละ เป็นคนน่ารักเป็นคนที่อืม สดใสมีเสน่ห์มีความเป็นผู้นำสูงมีการเงินที่ดีมีวุฒิภาวะและมีการมองการไกลถึงคุณจะโกรธจะเคืองจะบล็อกจะเหวี่ยงจะวีนเวลาคุณโมโหนะคุณบล็อกเลย แล้วเวลาไม่ตอบคุณก็ลบแชทเลย แล้วเวลาคุณหายโกรธคุณค่อยมาปลดบล็อกอะไรอย่างเงี้ยเขาเข้าใจคุณหมดเลยนะเขาบอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวโกรธแล้วเดี๋ยวไปง้ออะไรอย่างเงี้ยฮะว้าน่ารัก มาดูเขากลัวอะไรกังวลอะไรในตัวคุณในสิ่งที่คุณแสดงออกดูเขาไม่กลัวเลยดูเขาเอ็นดู อุ๊ย เขาไม่กลัวหรอกแต่เขาเครียดนะปวดหัวจังเลยหัวจะปวดเจ็บหัว นอนไม่หลับเขารักคุณเขากลัวอะไรอีกอืม โอเคเราจะบอกให้ ว้าวขออนุญาตกดกระดิ่งละลั่นระฆังเหรอไม่ถึงกับลั่นระฆังกดกระดิ่งถ้าลั่นระฆังอยู่ตรงนี้โอเค แต่งงานคือลั่นระฆังนะถ้ากดกระดิ่งนี่คือถูกใจถูกจิต ปรบมือ ค่ะแสดงความจริงใจนะกระดิ่งมันง่ายไปถ้าปรบมือโอเคแปลว่า เขากังวลอะไรหรือกลัวอะไรที่สุดในตัวคุณนะคะอืม เขาไม่ได้กังวลแต่เขาเครียดแหละ ค่ะ ถ้าคุณจะมาฉะปะดะมาเจอกันน่ะเขาโอเคไม่เป็นไรแต่สิ่งที่เขากลัวที่สุดคือความนิ่งเนาะ เขาไม่ชอบให้คุณบล็อกหรือนิ่งไปเงียบไปถ้าคุณพูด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 จาฉอเราะเขาชอบเป็นนกแก้วนกขุนทองเขาชอบให้คุณเหวี่ยงวีนเขาชอบง้อแต่ถ้าเกิดคุณนิ่งหรือคุณบล็อกเขาไม่รู้ไม่เห็นดังนั้นเขามีความกังวลอยู่เล็กน้อยเครียดแหละวันไหนที่คุณบล็อกอ่ะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอามาไหมไหนเนี่ยมันไม่เห็นสีหน้าท่าทางท่าทางไงแต่ถ้าได้เจอได้คุยเขาจะรู้ออกเขาจะดูออกว่าคุณอะประมาณไหนเหมือนเขารู้จักคุณดีอะค่ะเขารู้วิธีเอาอกเอาใจคุณวิธีทำให้คุณง้อง้อคุณได้เออแต่สิ่งที่เขาไม่ชอบที่สุดก็คือความ การบล็อกเนาะ ประมาณนั้นไม่ต้องบล็อกหรอกเดี๋ยวก็ปลดบล็อกอยู่ดีอะไรเงี้ยเออไม่ต้องบล็อกหรอกมีอะไรก็พูดกันตรงๆเออคุยกันมาหรือจะด่าจะ มึงมาพาโวยจะเป็นแบบเป็นข้อความเสียงเป็นอะไรก็ได้เขาชอบมากกว่าอย่างนั้นมันเป็นแบบได้การแสดงตัวตนของคุณเพราะเขารู้จักคุณที่สำคัญคือเขารักคุณเขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณไปค่ะเขากลัวไหมเขากังวลมากกว่าค่ะอืมนะ มีสิบถ้วยอัศวินถ้วยสี่เหรียญและสองถ้วยคือเขารักคุณมากอืม มาดูอีก แล้วคุณควรทำยังไงนะวางตัวอย่างไรทำยังไงเพื่อให้ถูกจริตถูกใจเขาให้เขารักคุณมากขึ้นอีก ทำตัวยังไงให้เขาสบายใจ ใจเย็นๆจ้ะทำพรันเป็นคนเป็นคุณคนเดิมแหละคุณไม่ต้องเปลี่ยนไปไหนเลย นะเขารักในความเป็นคุณคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างคุณคือครอบครัวคุณคือคนที่เขาจะเลือกอยู่ด้วย ตราบชีวาวายมีสิบเหรียญเดอะเดธและแฮงแมนใช่แต่เขาเครียดคุณควรทำยังไงคุณควรใจเย็นกว่านี้และเวลาทะเลาะกันไม่ควรเดินหนี ควรจะอยู่พร้อมหน้ากันจะจะตบจะด่าจะว่าอะไรก็ให้อยู่ตรงๆกันเลยอย่าไปไหนอย่าหันหลังให้อย่าออกไปเขากลัวว่าเวลาที่ทะเลาะกันหรือหันหลังให้กันเสี้ยววินาทีเนี่ยที่คุณกำลังขุ่นมัวเขากลัวว่าคุณอาจจะไปเจอใครมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้ค่ะ เนาะเขาอยากให้คุณอยู่ใกล้ๆก็พอเออจะกดจะเคืองกันยังไง มาดูอีก วินาทีนี้ อืมเขารักคุณมากแค่ไหนอย่างไร และมันดียังไง ในอนาคตก็จะทำให้ชีวิตคุณดียังไง เอาอะไรกันต่อกันแน่เยหวาน เออไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขามีอะไรต้องรู้ไหม พูดมาทั้งหมดไม่เป็นผล <laughs> พวกคุณจะ ก้าวไปด้วยกันอ่ะ สองเหรียญ หกไม้ King of Pentacles Eight of Swords และ The Sun อืม หมดคำสีเวานี่คือไพ่สรุปหรืออย่างไร The Fool อ่ะลั่นระฆังแล้วไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับออกมาอยู่ด้วยกันนะคะหกไม้และ The Sun ไม่ว่าเป็นอะไรไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะยอมขี่ม้าจะให้คุณเดินอุตาแกล้งกันชัดๆไม่ไม่นะเขาจะไม่ปล่อยให้คุณเดียวดายหนาวเหน็บเขาจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ ความรักความสัมพันธ์ อันนี้มีอะไรต้องระวังไหมไม่มีอนาคตจะได้แต่งงาน จะได้ชนะใจจะได้อยู่กิน จะได้คบหาจะได้เป็นครอบครัว อาจจะมีเบบีด้วยมีลูกหนึ่งคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แต่แล้วแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นสนับสนุนคุณและเขาให้ก้าวไปด้วยกันนะฮะอย่างงดงาม อืมทำไมดีจัง อ่ะ เขามีอะไรเซอร์ไพรส์คุณไหม วันพิเศษไหนๆก็ได้นะ เป็นการสุ่มนะคะ นึกถึงหน้าของคนในความสัมพันธ์ เขารอเซอร์ไพรส์อะไรคุณอยู่ เขาจะชวนคุณไปปฏิบัติธรรม ชวนไปศึกษา ชวนไป meeting ไปวันเกิดเพื่อน หรือไปทำบุญ อ่า ไปเจอเพื่อนไปแนะนำให้เพื่อนรู้จัก The Wheel สามถ้วยและสามเหรียญ Queen of Cup ค่ะ เขาจะไปพาคุณไปหา เดินทางไกล อาจจะต้องใช้เงินนิดหน่อย แต่เขาเตรียมไว้แล้ว รอเซอร์ไพรส์เหรอ ไปปฏิบัติธรรมไกลๆไปกับเพื่อนด้วย หรือไปแนะนำให้เพื่อนรู้จักคุณว่า เออ ผู้หญิงคนนี้ ผู้ชายคนนี้นะ ที่ข้าเนี่ยจะฝากชีวิตไว้อะเออ อะไรประมาณนี้ค่ะ นะเขาจะอาจจะพูดเพราะกว่านี้ยายหวานก็พูดภาษาบ้านๆข้ามันลูกทุ่ง นะคะโอเคเขาเลือกคุณรักคุณเขาจะไปแนะนำให้เพื่อนรู้จัก หรือครูบาอาจารย์ก็ได้ โอเค ทีนี้ อืม ที่บอกว่าเขากังวลเก้าดาบเขานอนไม่หลับเขาเป็นอะไรคะเขาไม่สบาย คิดมากกังวลเรื่องอะไรกลับไปขยายเพราะมันดีแล้ว มีอะไรที่คุณควรจะได้รู้เกี่ยวกับอาการนอนหลับพักผ่อนเขาเขาฝันถึงใครเขาทำอะไรอยู่ <laughs> เขากลัวคุณ ตะกี้บอกไม่กลัว จริง ๆ แล้วเขากลัวนะ แต่เขาเก็บอาการ เขากลัวคุณไม่รัก กลัวคุณเดินจากไป กลัวคุณไม่อยู่ด้วย บางครั้งเขาก็ต้องตีสองหน้าหรือตีหน้าซื่อทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แต่จริงทำเป็นไม่กลัวแต่จริงเขากลัว ในสิ่งที่เขานอนไม่หลับเขากังวลเวลาที่คุณบล็อกแล้วหายเงียบเขาไม่อยากให้คุณไปไหนอ่ะ อืม นี่คือความกังวลและความกลัวของเขาค่ะ อันในวันนี้ถ้าเขาบอกคุณได้กระซิบข้างหู เขาอยากจะบอก อะไรต่อมีอะไรคะ เขาคิดถึงคุณ เขายังคงมั่นคงกับคุณ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เขาอยากกลับมาดูแลคุณถ้าเขาอยู่ไกลวันนี้เขาคิดถึงคุณมาก เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เขากลัวการเลิกราหย่าร้าง กลัวมีคนเข้ามา กลัวคุณทำอะไรลับหลัง กังวลไปหมด นี่คือคำพูดที่อยากบอกเนาะ มาดู เออ ถ้าเขารักคุณขนาดนี้ คลั่งไคล้คุณขนาดนี้ จะไปแนะนำให้คุณเพื่อนรู้จักขนาดนี้ มาดูซิว่าเขาคิดเรื่องสิบแปดบวกกับคุณไหม เราจะถามให้ นี่ไม่ใช่ไพ่สิบแปดบวกนะจ๊ะ ถามให้ในวันพิเศษ หกดาว ก็คิดตลอดแหละ คิดเหมือนที่เคยคิดอ่ะ อ๋อ ก็ อืม คิดเรื่องไหม ตอนแรกไม่คิดนะ <laughs> เราจะเล่าให้ฟัง อ่า หกดาบ The Magician สี่ไม้ อ่า The Diviner The Moon และใต้สำรับเป็น The Fool เขาบอกว่าก็คิดเหมือนที่เคยคิด ไม่รู้สิว่าเขาเคยคิดอะไร คิดเรื่อง การเรียนรู้อะไรของคุณนะฮะ อ่าฮะ นะ คิดเรื่องความผูกพันเรื่องอนาคตศึกษาคุณตลอดแหละ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดแต่พอ ไพ่หมอดูขึ้นมา พอหมอดูพูดปั๊บ คิดปุ๊บ คิดนะ คิดลึก คิดมาก กังวล เรื่องคุณค่ะ เขาคิดลึกประมาณนึงแหละ แต่ไม่ได้คิดแบบ ขนาดนั้น ขนาดไหนจ๊ะ ไปดูอีก อืม เขาแนะนำให้เพื่อนรู้จักเหรออ่ะแล้วเขาไม่เมื่อไหร่เขาจะพาคุณไปหาคุณพ่อคุณแม่เนาะ เออเขาจะพาคุณไปหาครอบครัวเขาไหม เขาจะเปิดเผยไหม เขาจะชัดเจนไหมใน อ่าเขาจะชัดเจนไหม สองไม้ยัง เขามีภารกิจ เจ็ดดาบ ไม่ เขายังไม่ไปหาคุณพ่อคุณแม่ เขายังไม่เปิดเผย เขาขอทำงานก่อน ราชินีไม้หนึ่งเหรียญและเก้าเก้าเหรียญ เขายังขึ้นสถานะ status ของเขาว่าโสดเนาะเขายังไม่พร้อมที่จะเปิดเรื่องกับครอบครัว แต่ถ้ากับเพื่อนน่ะได้แล้ว ก็ step by step นะคุณ อืม โอเค ทีนี้ เราจะไปดูไปสรุปเลยไหมมันมันไม่มีอะไรจะพูดแล้วคุณมันดีงามพระรามแปด ให้สรุปแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเนาะ เก้าไม้ ยังคง หนักใจ มีภาระ แต่ คุณรักเขาเขารักคุณนี่พวกคุณรักกัน justice อนาคตจะได้ชัดเจน ไม่ใช่เขาไม่อยากเปิดเผยเขาอยากเปิดเผยนะ แต่เขาอยากให้ผ่าน ช่วงเวลานี้ไปก่อนค่ะ สี่ดาบใช่สี่ถ้วยและสี่ดาบใต้สำรับตรงนี้ยังนิ่งอยู่ มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงไหมมี แต่ว่าอนาคตเนาะเขารักคุณแหละ เขาจะชัดเจนแต่เมื่อถึงเวลาค่ะ มาเปิดอะไรดีข้อความ ข้อความที่เขาอยากบอกนะคะ วันนี้เขากำลังวางแผนอยู่เรื่องอะไรคะ รอสัญญาณก็ไม่บอกเหมือนกัน อ๋อ วางแผนเซอร์ไพรส์ เขามีของขวัญให้คุณ มีเซอร์ไพรส์พูดเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็ออกมา มีของขวัญ มีเซอร์ไพรส์ และมีอนาคตค่ะ เขาเตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับคุณในอนาคตอันใกล้นี้รอสัญญาณเขากำลังวางแผนอยู่ว่าจะซื้อจะหาอะไรดีที่จะถูกใจคุณที่สุดค่ะ มาดู ดูซิพวกคุณเนี่ย เป็นคู่แบบไหนเราจะถามต่อไปเรื่อยๆ เปิดหลายๆสำรับไปเลยวันนี้ มีเวลาฟังไหม <laughs> จริงเหรอ ครู วันนี้เสียงไม่ค่อยดีนะ เหมือนเจ็บคอ แต่ไม่เป็นไร Past life relationship wedding romantic feeling let go of control issue และ make the effort ไพ่บอกว่ายังไงอ่ะ คือแบบ คนคนนี้มาจากอดีตชาติ เป็นคนรักเก่าในอดีตชาติ และชาตินี้พวกคุณจะได้แต่งงาน มีความโรแมนติกอยู่ แต่บางสิ่งบางอย่าง ถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นในวันนี้นะ มีสีถ้วยและสีดาบตรงนี้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตจริง วันนี้บางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดั่งใจก็ต้องปล่อยไปก่อน อนาคตมีความสุขรออยู่ แน่นอนค่ะ มาดู อันนี้หนึ่งสำหนึ่งใบนะ เราจะอ่านทั้งหมด โอเค ขออนุญาตจบคลิปโดยเร็วด่วน เพราะเมื่อวานเจ็บคออีกแล้วค่ะ เป็นนักพากย์อะเนาะ ใช้เสียงเยอะ แถวบ้านเนี่ย มะนาวตายหมดแล้วคุณ <laughs> ไปเก็บไปเด็ด พูดไป หน้ากากแปลว่าเนี่ยหยังสองสี่หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะคะ หน้ากากอ่ะคนโสด มีผู้คนมากหน้าหลายตา มาทำให้หวั่นไหวอ่ะ คนมีคู่ ตั้งรับไม่ถูกวันนี้เขาจะมาไม้ไหนนะ งานนะคะ แก้แล้วแก้อีกกว่าจะได้สิ่งที่ถูกใจในจ้าง อืม การเงินค่ะยังพอมีให้คุณได้จ่ายได้ใช้ตามอารมณ์แต่อย่าสปอยตัวเองมาก ระวังขัดสนสุขภาพ สิวฝ้าจะทำให้รำคาญใจเคล็ดลับนะคะ สวดคาถา ณหน้าทองจะเสริมเสน่ห์อ่าวันนี้เป็นวันดีอย่าลืมไปอาบน้ำใต้แสงจันทร์เดินผ่านแสงจันทร์นะคะหรือทำพิธีอย่างที่เราบอกเมื่อคลิปเมื่อเช้านี้นะคะเป็นวันดีๆเพราะว่านี่ก็เรื่องเกี่ยวกับคาถาเรื่องเสน่ห์อย่างที่บอกขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงขอบคุณมากนะคะอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ให้ผู้อ่านด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ